สวัสดีครับ นี่เลยเรามาอยู่กับรุ่นรถรุ่นนี้เลยนะครับ CAB4 1.9 รุ่น S นะครับ รุ่นนี้นะใช้เงินออกรถเพียง หลักหมื่นนิดๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวในรถรุ่นนี้เลยว่า มีระบบหรือมีความดีไซน์ยังไงไปดูเลยนะครับ ครับสำหรับรุ่น S นะครับดีไซน์ข้างหน้าเขาจะเป็นสีโทนดำตัดสีเทา ระบบไฟ นะครับ หรือแม้แต่ไฟเลี้ยวนะครับซึ่งรุ่น S จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม สำหรับรุ่น S นะครับจะเป็นรุ่นสำหรับล้อกระทะแต่ความพิเศษและทำให้สะดุดสายตาและความสวยงามก็คือลูกค้า ได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับซึ่งเป็นล้อแม็กซึ่งมีดีไซน์ ล้อยี่ห้อแตกต่างกันไป สำหรับลูกค้านะครับสนใจซึ่งเป็น ล้อแม็กขอบ 18 ยี่ห้อนะครับจะเป็นพวก RTG นะครับ Emotion นะครับจะเป็นดำปัดเงาแดงนะครับ พร้อมด้วยชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นน็อต ฝาครอบนะครับโดมหรือฝาครอบคาลิเบอร์ นะครับผม ส่วนยางก็ดีไซน์ตามความเหมาะสมซึ่งลูกค้าจะไม่โหลดนะครับจะใช้หน้ายาง นะครับ255 50/18 ย้ำนะครับ255/50/18 นะครับผม การโหลดก็เป็นการ standard เหมือนเดิมไม่มีการโหลดนะครับผม สำหรับกระจกมองข้างนะครับซึ่งสีนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ต่อมานะครับดีไซน์ของมือเปิดประตูก็จะเป็นสี ดำด้านนะครับผม และในส่วนของนี่คือฝาเปิดน้ำมันนะครับเวลาเราเติมน้ำมันสำหรับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายที่สะดุดสายตานะครับดีไซน์สวยงามกว่ารุ่นเดิมนะครับย้ำสวยงามกว่ารุ่นเดิมนะครับและในส่วนของกระบะ liner นะครับก็จะเป็น liner ของอีซูซุของแท้นะครับหรือลูกค้า จะเลือกไม่เอา liner ก็ได้นะครับ เพื่อเอาไปแต่งซิ่งพ่นสีนะครับ ผมดูความสวยงามทันสมัยตามความยอดนิยมของลูกค้านะครับผม และในส่วนของพวงมาลัยของลุงเอสนะครับ ก็จะเป็นระบบ multifunction ระบบ 4 ทิศทางนะครับ ก็คือขึ้นลงแล้วก็ยืดเข้ายืดออก และเพิ่มมานะครับ จะเป็นระบบ ABS ด้วยนะครับผม และก็ภายในนะครับ จะ ตัดเป็นสีดำนะครับดูสวยงามสะดุดทุกสายตานะครับผม และที่ผมได้เกริ่นข้างต้นไว้ ในการคลิปโฆษณาเนี่ยว่ารถคันนี้ออกรถด้วยหลักหมื่นนิดๆนะครับ เท่าไหร่ นะครับ รถคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 23,300 บาท ย้ำ 23,300 บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ มีความสนใจนะครับ ในรุ่นรถรุ่นนี้นะครับ สอบถามข้อมูล มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในตอนส่งมอบรถตอนท้ายนะครับผม
ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวกิจจะไปสัมภาษณ์ลูกค้านะครับซึ่งวันนี้บอกว่าออกตัวนี้ไปเลยครับเป็นตัว Space Cab นี่ครับเอ้ยเป็นตัว Cab 4นี่สวัสดีครับคุณพลอยคุณเจมส์นะครับเดี๋ยวผมจะขอยืนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะห่างกัน1 เมตรถึงไหมไม่ถึง <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับอันนี้ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ออยค่ะ
คุณพลอยนะครับอีกท่านนะครับ
คุณเจมส์ครับ
คุณเจมส์นะครับวันนี้ออกรถเป็นตัวไหนครับ
อีซูซุ CAB 4ค่ะ
Cab 4นะครับตัวนี้เป็นตัวสูงมาตรฐานได้ข่าวว่าตัวนี้มีการเปลี่ยนขอบล้อด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชายเขาตอบดีกว่าถ้าเป็นรถเรื่องล้อถือเลยครับ อันนี้ออกเป็นทำล้อใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเปลี่ยนแม็กเลยครับ
อ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็นขอบเท่าไหร่สีอะไรครับ
เป็นสีดำแดงครับผม
สีดำแดงนะครับ
ครับ
อันนี้นี่เลยหลายคนเขาถามมาครับว่าตัวนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่23,300ครับผม
23,300อยากให้คุณเจมส์ได้ย้ำกับกล้องนี้นะครับว่า 23,300 เท่านั้นเอง
ออกรถที่23,300ครับผม
โอเคได้ฟังจากปากจริงๆจากลูกค้าแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับตัว Cab 4S นะครับ 1.9 DDI นะครับเราออกรถเพียงแค่ 23,300 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคครับวันนี้ขอขอบคุณคุณพลอยและคุณเจมส์มากครับขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับตัว Cab 4S รุ่นนี้รุ่น S นะครับ4ประตูสีขาวนะครับนี่เลยใช้เงินออกรถเพียงแค่ 23,300 บาทเท่านั้นเองนี่หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับของ Isuzu นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทั้ง Isuzu กรุงเทพเซลส์ทั้ง 4 สาขาไม่ว่าจะเป็นสาขารัชโยธินสาขาบางนาสาขาบางเสาธงสาขาศรีนครินทร์และอย่าลืมครับสาขาทีมขายพิเศษของเรานะครับผมครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและมาคอยดูครับว่าในคลิปต่อไปนะครับกิจจะนำคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ